ทำไมเสียงเหมือนตัวมันใหญ่มาก
ขี้เกียจอะไร
โอ้โหเสียงตีนเยอะมากอ่ะ
โอ้
ระนอนเกินไป
ที่ที่ไหนอะที่ที่ไหนวะ
ดันเจียน
อุ้ย
เอาไปเก็บของบนโต๊ะมันจะมีคีย์การ์ดอยู่ไปเก็บ
พวกมันเยอะมากเลยอ่ะไอ้พวกตัวเล็กๆอ่ะ
คีย์การ์ดที่กูไปเปิดประตูตอนนั้นน่ะ
ข้างบนกูว่าเยอะนะข้างล่างนี่เขาเรียกว่ายูเยียเลยนะ
ตรงชั้น B2
อืมมีอีกเหรอ
อ่านตรงนี้ด้วยมันจะเป็นการรับ quest นะ
โอเค
เสียงมันอยู่ไหนวะ
เอง
ครับ
พี่ได้ยินเสียงเฮ้ยนั่นปะวะ
ไอ้เหี้ยกูยิงว่าวหมดเลย ไอเพียสกิลกูนี่มันกระจอก
โอ้โห นี่มันกำแพงเป็นรูเลย
อย่างเราไม่ได้ยิงคนเพราะฉะนั้นไม่เป็นไร
ข้างหน้าหนึ่ง
ตรงนี้
บางครั้งมันก็เกาะอยู่บนเพดานด้วยนะ monster บางตัว
ซอกนี้ไม่มีเหรอ
กูจะบู๊เหมือนข้างบนไม่ได้ละข้างล่างที่แม่งแคบ
เออเอ็มไอยาฮิวนี่มันจะถ้ากินมันจะค่อยๆฮิวแล้วฮิวทันทีเลยวะ
มันจะค่อยๆฮิว
ยาฮิว
ถ้าหัวใจมังกรจะฮิวทันทีถ้าเป็นยาฮิวมันจะค่อยๆเพิ่มตามเปอร์เซ็นต์เลือดตามเป็นวินาทีของมัน
มัน
อืม
30 วิอ่ะ
ก็เต็มหลอดอะแต่ว่าถ้าลดเยอะก็ไม่อาจจะไม่เต็ม
อยู่
แนะนำว่าหัวใจมังกรเก็บไว้ใช้จังหวะที่แบบโดนหัวแต่กูไม่ได้ใช้นะโดนพวกตัวเล็กระเบิดเนี่ยแม่งเป็นงานเหลือเกินทีแม่งเนี่ย
ใช่ เบอร์เซิร์ฟก็คือ ชนะมาได้เพราะมันติดบั๊กรอบหนึ่ง
ใช่ของกูก็ติดบั๊กแต่ว่ามีตัวเล็กมันทำ damage ใส่กู อุ้ยโอ้โหมีง้างรอเนี่ยมึงมาจากไหนเนี่ย
ก็ ตัวเล็กกำลังจะมาเล็กระเบิด
อุ้ยเชี่ยอุ้ยกูเกือบโดนพ่อ
โดดลงมาจากไหนวะ
ปืนสไนโคตรมีประโยชน์
อุ้ย
มองข้างบนแล้ว
เลยเกี่ยวตอนนี้โอ้ย
โอ้เจ้า
ได้
โอ้ยเชี่ยระเบิด
เดี๋ยวนิวดูนะเมื่อกี้มันโดดมาจากข้างบนใช่ไหมเดี๋ยวนิวช่วยพี่ดูนะพี่ยังไงหน้ามองเพดาน
มาตรงนี้
ไม่มี cutscene ใช่ไหมโอเค
เฮ้ย เกมค้างโคตรเชี่ย
ลบ
เนี่ย
นี่แน่
เออ
โคตรเชี่ยเลย
กูลืมตลอดเลยนะเพลง
ลูกน้องมา
เกมค้างอ่ะ
เกมแหลก
มัน
โอ้ย
ครับ
เออมันมาค้างตอนสู้กับมันอ่ะ
รัวเลย
หมันไส้ว่ะ
โอ้ยเหี้ยเกือบตาย
เวลาวิ่งตามมาอยู่ โอ้ยเจ้าอุ๊ย
ม่อนวางฮิวได้ปะตอนเนี้ย
กูจะผ่านไปแล้ววันนี้นะ
วางตรงหน้ากูเลย
ได้อยู่แต่ โอเคไอ้กูติดพิษอยู่กูวางไม่ได้ติดพิษอยู่
นิวส่งมาเลยพี่เถอะพี่จะเข้าไปฆ่าพี่จะเข้าไปสู้มันแบบตัวเลยวิ่งเข้าใส่มันเลยไม่หนีละ
โอเค
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนอน
อ๋อ อะไรกัน
เรียกถี่มากอะ
อืม
ตอนกูเล่นคนเดียวไม่เห็นเรียกถี่ขนาดนี้เลย ไม่เป็นไรนอน
เหี้ย คือ
จัดการให้ได้ก่อน
มาเดี๋ยวกูเข้าไปช่วย
เฮ้ยมันติดบั๊กแล้ว
โอเคโอ้จบแล้ว
มันติดบั๊กแล้ว
นิวพี่แชร์จออยู่ปะ
เฮ้ย
พี่แชร์จออยู่ปะ
มันแย่งลูกน้อง
<laughs>
วิ่งไปหามึงหมดเลย นั่น skill heal ได้ไหมตอนนี้
คือ
กูต้องรอพวกมึงตายใช่ไหม
เออได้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  ได้ได้ได้เออไอ้
ใช่
แป๊บนึง โอเคได้ละ แต่ skill กูมันรักษาพิษไม่ได้นะ
ไม่เป็นไร
โอเค
ฮ่าคราวนี้แกก็ติดบั๊กเรียบร้อย
เออ
เอาเรียกน้องอีกแล้ว
ไอ้ละเกียด ลูกน้องกูไม่กูที่เกลียดกว่าอะไรก็คือมันติดพิษอ่ะไอ้ตัวพวกเนี้ย
หลัง
ไอ้เชี่ยติดพิษยิงต่อไม่ได้ไม่ โทษทีโทษทีกูเดินไป
มึงเดินผ่านหน้ากูเกือบโดนหัวมึงอะ
ของหน้า
โอ๊ย
โอ้ยโทษที
โอ๊ยยิงถี่เลย
ใกล้ตายยัง
จะตายแล้ว
มันใกล้ตายแล้ว ลูกน้อง
ข้างบน
ข้างบนข้างบนข้างบน
เข้าลูกน้อง นอนข้างกลางเราก็มี
ข้างๆมันก็มี
โอ้ย
ข้างหลังมันก็มี
โว้ว มันหายติดบั๊กตอนนี้อีก
อุ้ย
โอ้ยแพรรี่ไม่ทัน
อ้าวมันไม่สนใจกูเอง
วิ่ง ตายแล้วใช่ไหม
อ่ะ
เอาดอนยิงโดนกู
โคตรเหี้ยเลย
มันยิงใส่กู
กูอ้าวไอ้เหี้ยกูกดผิดด้วย
เอาไปชุบตัวเอง มึงเหลือไหมเนี่ยคิดตันเนี่ย
ไอ้เหี้ย อ้าว
ติดพิษอีก
กูชุบมึงหรือยังเนี่ย ไอ้เหี้ยขวด
โอ้
แล้วทำไมกูไม่เกิดวะ
ต้องไป checkpoint ก่อน
ต้องไปที่หินเว้ย หินแดง กูเกลียดพิษ
เสียตังค์ไป 2,000 กับไก่ทอดอีก200,000
ถูกดีวะ
Checkpoint ว่ะ
<laughs> ป้ารวยแล้วมา checkpoint นี่ไปแตะมันเร็ว
แต่เพื่อ reload กระสุน
<laughs> นั่งลง ระลึกความ ทรงจำ
โย
โอ้
อะไร
เรากินเหล้าอาจจะกลายเป็นพวกมันก็ได้โอ้โห
โอ
ประตูหม้อกแบบนี้นี่มัน
เปล ลุยกันเลย
นะ cutscene แบบนี้ด้วย
ซาอิโร โอเคมึงไม่น่าพูดถึงน้ำเลย
ไอตัวกิ้งเนี่ยเหรอ ที่เป็น
ไม่อะ
ไม่น่าใช่อ่ะ
บอสเนี่ย
มันจะโดนแดก
กูว่าตัวที่มันจะโผล่มาโดน ตัวที่มันจะโผล่มาเอ้า
โอ้ ใช่แล้วล่ะ
มึงจริงๆเหรอเนี่ย
ลองยิงดิเห็นไหมเลือดมันลดไอ้เหี้ยระวังหลังสองตัวเลย
ไงพวก
ซา
อะไร
อีโก
โอเค
<laughs>
ไงพวก
อัดปั๊บ อัดปั๊บ โอ้โห damage 200เลย
แบบ
ไป
ใช่มันรี skill เร็ว
ใช่ skill ไฟ re skill เร็วมากเลย โอ้โหชิบส้นตีนส้นตีนเหี้ยเลย
อยากใช้ลูกน้องเลย ฝากจัดการเจ้าพวกนี้หน่อย แล้วไหนลูกน้องกูเนี่ยหายไปไหนแล้วเนี่ย
สวัสดีพวก
อ๋อวิ่งเล่นอยู่นั่น เล่นระวังระวังนะลูก
นี่อะไรอ่ะ Got you bro ก็น่าจะมีสัญชาตญาณอย่างหนึ่งที่โดดเด่นคือเวลาเจอสัตว์อ๋ออุ้มลูกขึ้นมาไม่อะจริงๆแล้วจะให้มันกินลูกตัวเองให้ตัวเองรอดต่างหาก
เชี่ยเอ้ยกูโดดหลบไม่ทัน
ไอ้กาปลุกให้กูไปนอน งงวะ
ตั้งไว้ทำไม
ตั้งไว้เพื่อให้ตัวเองไปนอนแต่บางครั้งกูนอนก่อนเวลาไม่ปลุกขึ้นมานอนได้แล้วแต่กูนอนอยู่ <laughs> เหมือนหมอปลุกมา
เหี้ย
กินยาค่ะยาอะไรครับยานอนหลับค่ะ
เออ
กูหลับอยู่
เดี๋ยวรอนมาจากที่นั่นแหละกูอยากลองทดลองว่ะ
โอ้โห อะไร
นี่ได้ไหม ปรับสเต็งอ่ะ
เออ แป๊บนึงแป๊บนึงเอ้ยน่าจะได้มือ
เป็นขวดแดงๆใช่ไหมเออนั่นแหละ
なぜだ。なんで。君は。俺は。君を。俺は。
これからも誰かのために頑張れるヒロトでいてね。
โอ้
วิ่งเก็บของกันเถอะ
เราแล่เนื้อมาได้ไหม
วิ่งเก็บของกัน
มันมีแต่กระสุนดอกไปดิ ใช่
ก็เก็บไปเถอะ เก็บแม่ง เก็บมันทุกอย่างเลย
เฮ้ยได้ perk ใหม่ว่ะเอ้ย emote นอน emote
ว้าว
ได้ emote ใหม่ emote ใหม่เนี่ยนะคือของคือรางวัล
เก็บกระสุนทุกอย่างไปเลย
เนี่ยนอนดูนะ